โอ้โห f 3.5 f 3.5 คิดดูอะ f 3.5 นี่เลนคิด f 3.5 ระยะตั้งโต๊ะ f 3.5 ระยะตั้งโต๊ะนี่ ดึงมาขอบดึงมาขอบ นี่โชว์ดึงมาขอบ ขอบอีกทีนึงขอบอีกทีนึง อีกทีนึง ใกล้อีกได้ไหมใกล้อีกได้ไหม ใกล้อีกได้ไหม อุ้ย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 ใกล้อีกได้ปะ ขอซูมหน่อยขอซูมหน่อยซูมซูม ปั๊บ บับ เลนคิด ไอ้เหี้ยเลนคิดมึงฮัลโหล เลนคิดแบบรีวิว รีวิวตอนนี้ ISO อยู่ที่1,600 ISO อยู่ที่1,600ครับเอาแล้วเอาแล้ว ประมูลครับประมูลนี่กลับมารีวิวแบตต่อแบตครับแบตแท้แบตแท้โซนี่แบตแท้โซนี่ฮัลโหล เปิดขายแบบ1วิทีทีอดิซานขายออกเต็งๆนี่แม่ สมมติพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายคลิป มันชัดปะ เออมันไม่คมเนาะมันชัดนะแต่มันไม่คมเว้ย
ประทับใจไหมครับ เต็มได้เท่าไหร่ครับ
ใช้งานประทับใจไหม100มันเป็นกล้องที่ผมอยากได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันมีจอฟิป แต่ว่าถ้าเป็น16 1.4เนี่ยละลายเละเทะแน่นอน ตายกันไปข้างนึงอะ หรือว่า จะต้องจ่ายเงิน สูงขึ้นเพื่อที่จะเอาเลนส์แบบ 17-70 17-70 ตอนนี้ 20,000 ตอนนี้ 20,000 ตอนนี้ราคามือสอง 7,000 7,500 ตอนนี้ 7,500 ตอนนี้ 2,000 ตอนนี้ 2,000 ตอนนี้ 18,000 19,000 จริงๆตอนนี้ก็แต่ตอนนี้มันก็จะเกินไปเพราะว่ามันแพงไง 20,000 เอามาถ่ายคลิปอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ถ่าย vlog ไงจริงๆว่าจะซื้อ18-100 18-105ใช่ไหม18-105มันเป็น f4 ไง มันก็จะไม่ต่างอะไรจากตัวนี้แล้วซึ่งระยะ18บนโต๊ะอ่ะ18บนโต๊ะมันแคบกว่านี้อ่ะอันนี้16เนาะ18เท่าไหร่ อันนี้คือระยะ18
25 F18 ไซส์
ก็25ไง25ถ้า25มุม25บนโต๊ะ อันนี้คือมุม25บนโต๊ะ อันนี้คือมุม25บนโต๊ะ อันนี้คือ25แล้วผมจะรีวิวอย่างเงี้ย มันจะเท่ากับหน้าแล้วอะ เนี่ย มันไม่ได้ มันต้องผมรีวิวบนโต๊ะ ผมทำงานบนโต๊ะ ไม่ได้ มันต้องระยะ16จริงๆไป12ได้ยิ่งดี จริงๆมันมีเลนส์12แต่ขี้เกียจเอามา หรือต้องเอามาอีก ต้องเอามาอีกปะเนี่ย ผ้าม่านเห็น ลางๆ เพราะว่ามันเป็น 3.5 เดี๋ยวมาดู f2 อ่ะผมลองดูใกล้ใกล้ขึ้นนะ ผมอยู่ระยะเท้าโต๊ะ อันนี้ระยะนั่งเฉยๆ อันนี้ระยะเท้าโต๊ะ ดูระยะเท้าโต๊ะนะ หัวชนพอดี หัวชนพอดีนะครับ หัวชนพอดี แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนนะ
A7 นี่ยังน่าใช้เยอะเลยครับ
12 f2 นี่ 12 f2 อุ้ย สีหวานจังวะ ขอบคุณครับ สีหวานจังวะ 12 f2
ไวสุดสุดสุด
ดูดิ เห็นนู่นอะ เห็นไปถึงนู่นอะ อุ้ยแต่มันหวานนะ มันหวานมากเลย ลองดูใกล้ดิ ข้างหลังก็ละลายขึ้นนิดนึง อันนี้ผมเปิดแสงออโต้นะ มันจะแบบแสงมันจะสวิงหน่อย แสงเปลี่ยนเลยว่ะ
ถามตัวเองก่อนว่าจะเอามาถ่ายไรครับ
<laughs> ใช่ มันต้องดูว่าเอามาถ่ายอะไร แต่ละเลนส์มันเหมาะกับ บางสิ่งบางอย่างไม่เหมือนกัน ดูดิ ไอตะกร้าเมื่อกี้หายไปแล้ว ตะกร้าเมื่อกี้หายไปละ เห็นปะ แล้วก็ชั้นตรงนี้หาย
8 A7